เอฟ จอนนี่ พรหมวงศ์ไซ เฮาให้บุญเด้อ ให้บุญแล้วต้องนำไปใช้รักษาตัวเองบ่อยๆ นำไปบำบัดโรคภัยไข้เจ็บออก อย่าให้บุญรักษาโรคเด้อ ถ้าให้บุญรักษาโรค โรคสิถูกรักษาแล้ว เฮาสิบ่มีโอกาสดีขึ้น เฮาต้องให้บุญรักษาตัวเฮา ให้บุญรักษาเฮา ให้บุญกำจัดโรคภัยออกไป ให้บุญล้างโรคภัยออกไป ให้บุญขับโรคภัยออกไป อย่าใช้คำว่าจงรักษาโรคให้ข้าน้อยเด้อ อย่าใช้คำแบบนี้ ให้ใช้คำว่าบำบัดโรคจากร่างกายผู้ข้าเด้อ ต้องจั่งซี้ จำให้ได้ เฮ็ดให้ได้ อย่าให้บุญรักษาโรค บุญรักษาโรค บ่หายจักเทื่อแหละเฮา บ่ดีจักเทื่อละเฮา ก็สิแม่นเฮานี่ล่ะหาย โรคก็สิเต็มเนื้อหนังอยู่นั่นแหละ มีแต่เฮานี่ล่ะสิหายไป <laughs> เอา ทุกคนด้วย อย่าให้บุญรักษาโรค ให้บุญรักษาเรา บำบัดโรคออกไปจากเรา ให้ใช้อย่างนี้เด้อ เอา ไม่พูดมาก พูดแค่นี้
มีคำถามค่ะ
ว่า
จากน้าหนึ่งอมรินทร์ค่ะ อยากสอบถามอาจารย์ปู่ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคณะที่จะมาทำบุญที่วัดครับ ถ้ามีคนโอนเงินมาเพื่อร่วมทำบุญกับคณะที่มาทำบุญที่วัด เช่น เพื่อช่วยจัดซื้อของกินของใช้กับคณะที่มาทำบุญ ทางคณะควรจะจัดการเช่นไรจึงจะเหมาะสมครับ
ก็รับมาจัดการตามที่จะมาเป็นเสบียง เป็นเครื่องใช้ เป็นของล้างถ้วยล้างจาน ก็ของอะไรก็ได้ที่มาใช้ในกิจการ กิจกรรมที่มาทำบุญ เมื่อมีความต้องการให้อย่างนั้นก็ต้องรับอย่างนั้น ถูกต้อง ใช้ได้ โอเค เอาบุญเด้อ เอฟ